วันนี้ก็จะดองไข่เค็มให้ดูนะคะ เป็นไข่เค็มจาก ไข่เป็ดไล่ทุ่ง ก็จะใช้น้ำส้มสายชู1 ขวด แล้วก็เอาไข่ลงไปแช่ประมาณจับเวลา 15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วก็เอาขึ้น ไม่ต้องล้างนะ ล้างกับ น้ำส้มสายชูได้เลย พอเราแช่ไปสักพักเนี่ย เปลือกไข่จะบางลงก็จะมี คราบ น้ำเกลือเนาะที่เขาทำปฏิกิริยากับไข่ เราก็จะเอาไข่เนี่ยมาคลุกเกลือ นะคะ แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้เลย จับเวลา ประมาณ 7-8 วันนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้ใส่ในกระมัง หรือใส่ในขวดโหลก็ได้นะ เราก็จะหมักแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้ไข่ครบ 7 วันนะคะ จะลองตอกดูว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ อุ้ย สวยมาก วันนี้เดี๋ยวจะได้ทอดไข่ดาวกันนะคะ จะได้ชิมว่าไข่ขาวเค็มไหม แต่ ถ้าไข่แดงขนาดนี้โอเคนะคะในการทำไข่ดาว 7 วันพอดีนะคะ เดี๋ยวจะลองอีกสักลูกหนึ่งนะ นี่ขนาดไข่อยู่บนๆยิ่งล่างๆก็จะยิ่งเป็นลูกเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกที่2กันนะคะ สวยสมใจเลยค่ะ แค่ 7 วันเองนะคะ วันนั้นทำกลางคืน วันนี้ตอนเช้าก็พอดีครบ 7 วันได้ไข่สวยเลยค่ะ แดงสวย ไข่เป็ดไล่ทุ่งนะคะ 7 วัน โอเค ได้ความใช้เวลาในการดองน้อยลงโดยการแช่น้ำส้มสายชูนานขึ้น 15 นาที ก็คือ 15 นาที ใช้เวลา 7 วัน นี่ถ้าเกิดเราแช่น้ำส้มสายชูเกิน 15 นาที อาจจะใช้เวลาน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าจะลองดูกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ 7 วันทอดไข่ดาวนะคะ